แทนแทน
พี่พิมพ์ครับ พี่พิมพ์อย่าบอกนะครับ ว่าจะให้ผมทำอาหาร
ถูกต้องแล้วค่ะนี่เลยค่ะ
โอ้พี่พิมพ์ ขนาดผมทำอาหารกินเองยังทำไม่ได้เลยครับแล้วจะให้ผมทำให้ลูกกินอีกเหรอครับ
ก็เพราะอย่างนี้สิคะถึงต้องหัดทำอาหารนี่เลยเรามาหัดทำอาหารกันเลยดีกว่าดีไหม
จริงเหรอครับ
จริงสิคะ
ได้ครับ
เมนูแรกนะคะที่พิมพ์จะสอนก็คือไข่เจียวสามสี
ไข่เจียวสามสี สีเดียวผมยังแย่เลยครับพี่พิมพ์
จะได้ครบห้าหมู่ไงหรือจะเอาห้าสี
งั้นสามสีก็ได้ครับ
โอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะอ้าวนี่นะคะอ่ะสิ่งแรกนะคะตอกไข่
ตอกไข่
ตอกไข่ โอ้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  เอ้ยไม่ใช่เอาไข่มาตอกกัน
อ้าวไม่ไม่ใช่อย่างนี้เหรอครับ
ตอกไข่เอาเอาไข่ตอกเนี่ยตายแล้ว อย่างนี้ค่ะอย่างนี้ค่ะเอาค่ะ
อ๋อ
อ่า ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรอย่างนี้แหละค่ะค่อยๆค่อยๆหัดไปนะคะอย่าเพิ่งท้อนะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ทำทำอะไรไม่ไม่ดีใช่ไหมครับ
อ่ะอีกอีกลูกแล้วกันอ่ะ
อีกอีกลูกเหรอครับ
ครับครับอุ้ยตายแล้ว
เออ เอ้ย
เออ โอ๊ย โอ๊ย
เสร็จแล้วนะครับ
โอ๊ยลุ้นมากเลยค่ะโอเคค่ะแค่นี้เจียวเลยค่ะ
เจียว
เจียวไข่ค่ะเจียวไข่ นี่ไงนี่ หมายถึงว่า
อ๋อโอเคโอเค
อ่ะ ทีนี้แรงได้เลยจะแรงแค่ไหนก็ได้เลยค่ะเออเต็มที่เลยค่ะอ่าฮะ
ผมเคยเห็นใน ทีวีอะครับ
อย่าอย่าอย่าให้มันออกจากถ้วยสิคะให้มันอยู่ในถ้วยค่ะเสียดายไข่ค่ะอุ้ยตายละ
อ๋อโอเคครับโอเคครับ
โอเคค่ะอ่ะต่อ
ครับครับ ให้ผมช่วยไหมครับ
พักพักดีกว่าค่ะพักพักรู้ว่าเหนื่อยพักอ๋อ
อ๋อ อ๋อมาผมผมช่วยดีกว่าครับ
ครับผมครับอ่ะ
เทเลยนะครับ
ตุ๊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 เฮ้ยกลิ่นอะไรหอมๆอ่ะอ้าวนึกแล้วว่าต้องเข้าครัวแม่ หานะ ดิ เฮ้ย นี่เมนูอะไรอ่ะ
ไข่เจียวสามสีนะครับพี่
ไข่เจียวสามสี
ครับ
พี่นึกว่าสเต็กเนื้อ
พิมพ์สอนไม่ดีเองอ่ะชานก็เลยทำได้แค่เนี้ย
คือ ฝีมือผมมันห่วยเองนะครับ
เฮ้ยชานชานชานปิดปิดปิดฝาก่อนวางก่อนก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวกินเดี๋ยวกินปิดฝาก็เดี๋ยวสีมันจาง
งั้นงั้นแทนแทนรับช่วงต่อเลยแล้วกันนะพิมพ์จะไปทำความสะอาดครัวละ เลอะมากเลยอ่ะ
เฮ้ยครัวก็สะอาดอยู่แล้วนี่พิมพ์แล้วจะเข้าไป
พี่แทน พี่แทนเลี้ยงลูกยังไงอ่ะ
ง่ายนิดเดียวตื่นเช้าไปส่งเรียนบ่ายก็รับกลับโรงเรียนแล้วก็เนี่ยจัดไปจัดมานั่งเล่นนั่งเล่นก็จบแล้วไม่ยากหรอก
แล้วเวลาที่พี่พิมพ์เขาไม่อยู่ล่ะครับ
ไม่อยู่พี่ก็เป็นทุกอย่างสบายมากโหตั้งแต่เด็กนะเปลี่ยนแพมเพิร์สเนี่ยปาดขึ้นปาดลงเช็ดไปเช็ดมาโอ้ยหมุนแพมเพิร์สทิ้งขยะทำทุกอย่างแต่มีอย่างหนึ่งนะ ที่พิมพ์เขาทำไม่ได้
มีด้วยเหรอครับที่พ่อทำได้แล้วแม่ทำไม่ได้
มีผู้ชายทำได้อย่างเดียวผู้หญิงทำไม่ได้
อ๋อ
อ๋ออะไรวะชาญ
ไม่รู้ดิพี่
โอ้โห อ๋อ
น้องนาเดียครับ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่ลูก
สอง
แล้ว สองบวกสองเป็นเท่าไหร่คะ
สี่
อุ้ย แล้ว ห้าบวกห้าล่ะคะ
สิบ
อุ้ยเด็กเทพเด็กเทพ ห้าสิบ คูณร้อยยี่สิบแล้วจ๊ะได้เท่าไหร่
หกพัน
โอ้โห ทำไมเก่งอย่างเงี้ยลูกขอมืออีกที
นี่นะมานี่มานี่ เห็นไหม เข้ากันได้ เลย
นี่มันยากมากเลยนะที่นาเดียจะนั่งนิ่งๆให้คุณวิทย์เนี่ยสอนอ่ะ
อื
แล้วเป็นเลขด้วยนาเดียไม่ชอบเลข
ม
ผมคิดออกแล้ว
อืมคิดอะไรออกอ่ะ
เดี๋ยวเราไปข้างนอกกัน
หาเรื่องช้อปปิ้งหาเรื่องช้อปปิ้ง
อะไรเนี่ย
ไม่ใช่ผมจะหาเวลาให้สองคนนี้เขาอยู่ด้วยกัน
โอ้ยไม่ดีหรอกไม่เอาไม่เอาทิ้ง
ดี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 
เอ้า
ไว้สองคนได้ยังไงแทน
ทำไมอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกนะนาเดียโตแล้วอีกอย่างนึงวิทย์ก็ไว้ใจได้ด้วยไงถึงถ้าวิทย์เอาไม่อยู่นาเดียก็เอาตัวรอดนาเดียลูกเราเด็กอัจฉริยะนะ
จะดีเหรอ
ไม่เป็น
เป็นห่วงลูกอ่ะ
ไรนะไปเถอะไปเถอะอยากออกไปเที่ยว
ไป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 
แปดสิบคูณร้อยยี่สิบเท่าไหร่
โอ้ แปดสิบ คูณร้อยยี่สิบ ได้เท่าไหร่
เก้าพันหกร้อยค่ะ
เออ เย้ ฮัลโหล ฮะ อะไรนะพี่พี่ พี่จะให้ผม อยู่กับ นาเดียสองคนเหรอครับพี่แล้วมันจะไหวเหรอพี่ คือ พี่พี่เดี๋ยวก่อนพี่ พี่ครับ นาเดียครับนาเดีย นาเดียนี่น่ารักจริงๆเลยนะ นาเดียต้องเป็นเด็กดีนะครับ นะครับ <laughs> น่ารักที่สุดเลยน่ารักที่สุดของอาจารย์ เฮ้ย ทาเล็บอีกแล้วเหรอ อาจารย์ทาให้เอามา ขอมือหน่อย
ต้องทาซ้ำ ต้องทาซ้ำไปแต่อย่าแต่อย่าให้ออกนอกเล็บนะคะ
ได้เลย จริงเหรอ ค่ะค่ะค่ะ อืม หิวหรือยังจ้านาเดียหิวไหม
หิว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 
รอแป๊บหนึ่งนะ
อาจารย์เสร็จยัง
รู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ก็ อืม ฟ้า ปึ๊บ พาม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  มาแล้วอาหารสุดอร่อยฝีมืออาชาน อยากชิมไหม
อยาก
อยากชิมไหม
อยาก
หลับตาก่อนเร็วนะเดี๋ยวหลับตากันหลับตาปิ๊บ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  นี่แน่ มีเซอร์ไพรส์
ไม่เอานาเดียไม่กินผัก
เอ้าแต่นี่มันถูกหลักโภชนาการทุกอย่างเลยนะใส่ผักครบถ้วน นาเดียไม่ลองชิมหน่อยหรอนาเดีย มา ตามมาเลย
เดี๋ยว อาชาหลบ
มาเลย ไหนหนูต้องนั่งทับพักหนูต้องนั่งพักเลยไอ้
บางครั้งที่ฝนตก ชั่วโมงที่รถติด อาจมีเรื่องราวที่เธอหงุดหงิดหัวใจกับวันที่แสนเหนื่อย
ไม่เห็นลื่นเลยอ่ะ คำหนึ่งอ่ะ
บางทีที่อยากระบายเธอคิดถึง
คำหนึ่งนะคำ คำหนึ่งคำหนึ่ง คำหนึ่ง
ใคร
คำหนึ่งคำหนึ่ง
ประเดี๋ยวเจ้านายดุ
อ้ำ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 
เพื่อนรักเข้าใจผิด
อ้ำอ่ะ
อารมณ์ที่เธอนั้นคิดว่าไม่เหลือใครให้รู้เอาไว้เธอ ตรงนี้ยังมีฉันไงที่อยู่ข้างเธอ
กัดก่อนแล้วจะให้ลง
ก็รู้ว่าใครสำคัญเสมอ
อ่ะกัดครับก่อนแล้วต่อ
อย่างน้อยเรื่องเธอต้องมาก่อนใคร
งำ
นี่คือสัญญาไม่ว่าวันนี้หรือเมื่อไรก็ยังจะคอยดูแลเธอไปอย่างนี้กับความรักฉันให้แล้วให้เลยและไม่เคยคิดทวงกลับคืน ยังมีกันสุขทุกข์หรือวันที่พ่ายแพ้ ฝากเอาไปใช้กับความหวังดี ที่ตั้งใจให้โดยไม่มีข้อแม้ให้เลยเธอหมด รักฉันไม่มีแต่ ให้เธอไว้คนเดียว
อึ๊บอ่า เดี๋ยวคอยดูนะกดเข้าไปแล้วนั่ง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 มานั่งนี่เลยนั่ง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  นั่งนิ่งๆนะ เดี๋ยวอาจารย์จะเปิดการ์ตูนให้นาเดียชม ปึ๊บ
เย้
เย้ นาเดียชอบไหมคะ
ครับครับ
ไอ้ อย่างเงี้ยต้องนั่งนิ่งๆดูดีๆรู้ไหม
มาแล้วเดินเดินเดิน
ดูดีๆนะคะนะค่อยๆดูตั้งใจดูนะ เดี๋ยวอาจารย์เนี่ย จะดูเป็นเพื่อน
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ โถเอ้ย ไปดีกว่า
การ์ตูนสนุกไหมคะ นาเดีย นาเดีย นาเดียจ๋า นาเดีย เฮ้ย นาเดียไปไหน เฮ้ยนาเดีย นาเดียจ๋านาเดีย นาเดีย นาเดียครับนาเดีย นาเดียไปไหนอะ นาเดีย นี่นะ นาเดีย นาเดียอยู่ไหนนาเดีย อย่าเล่นอย่างนี้ดิ อาจารย์ตกใจนะ นาเดีย ไปไหน เอานาเดียจ๋าอยู่ข้างบนใช่ไหม
กับความรักฉันให้แล้วให้เลย